เออ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวมิตรรักแฟนคนที่ปอดยังแข็งแรงแล้วก็ยังมีลมหายใจถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับผมใครที่อยู่มีชีวิตอยู่มาถึงทุกวันนี้แล้วผมก็ดีใจด้วยนะจ๊ะซึ่งวันนี้เรากลับมาอยู่กับไมค์ขอยใน Survival Horror อปิเปยงโกโก้เดี๋ยวฆ่าไก่ก่อนไม่มีข้าวเป็น Minecraft Horror นะจ๊ะซึ่งทำซีรีส์หนึ่งร้อยวัน หนึ่งพัน ปีเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เช้ามีซอมบี้ด้วยเหรอวะปกติมันเช้ามันต้องมีซอมบี้เหรอมันต้องไม่มีดิแล้วไอ้เชี่ยนี่ตีกูติดไฟเฉยเลย แม่งเอ้ยอืม โอเคเริ่มเกมอย่างแรกก็ต้องตัดไม้ครับทำลายป่าอืมโอเค อ่าได้แล้วขวานเล่มแรกของเราขวานเสร็จต้องเป็น pickaxe นะครับผมเพื่อไปเข้ายุคหินให้ได้เร็วที่สุดตัดแม่งโคตรนานอะแต่ว่ามันจะหล่นมาหมดเลยใช่ไหมเออนี่ไงโอเค สวยเลย เฮ้ยไก่กุ๊ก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 อืมอาหารครับจำเป็น สร้างบ้านอยู่ใกล้ๆอันเนี้ยอยู่ใกล้ๆลาวามันจะดีนะเพราะว่ามันทำให้มีแสงสว่างนะทำให้เรานั้น มีชีวิตรอด ได้ดีขึ้นนั่นเองนะในแมปอะไรแดงๆวะนะน่ากลัวจังเลยอ่ะแต่เราเป็นผู้ชายเราไม่กลัวอะไรแบบนี้หรอกน้องตรงนี้เนาะเราสร้างบ้านมันตรงนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ยลุงใจเย็น เชี่ย โอเค เดี๋ยวตั้งตัวก่อนพี่ชายผมต้องเข้าสู่ยุคหินแล้ววะเฮ้ยทำไมมันมองเราอย่างนั้นวะ อ้าว เอาร้อนร้อนร้อนอากาศมันร้อนสิเฮ้ยมาเลยไอ้หนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยว skeleton ไม่มี skeleton ไม่มีธนู ที่น่าสงสารวะเอาทรายไปด้วยครับเอาไว้เผาตอนกลางคืนเราจะได้มองเห็นแต่เขาทำได้เราต้องเจอถ่านไว้เฮ้ยอะ มาแล้ว แล้วทอดครับไงอะ เออ ถือไว้อ้าว โอ้ผมเริ่มต้นได้สวยวะ อืม อนาคตยาวไกลนะเนี่ย นักธุรกิจพันล้านเฮ้ยโอ้โห เฮียไปเร็วจัด อืมอันนี้มันคืออะไรมันคล้ายๆเหล็กใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอ้โหธุรกิจเราแม่งมาเร็วจัดเลยวะ อนาคตโคตรไกลอ่ะยังไม่ถึงวันเลยเนี่ยของเราฟูอ่ะ เราได้ pickaxe มาแล้วยังไม่กลางคืนครับแต่ว่าผมว่าสร้างสร้างที่ปิดข้างหน้าก็น่าจะดีเหมือนกันเว้ยนี่ครับสร้างประตู ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อเปิดเข้ามา โอ้ โอ้เราได้บ้านใหม่แล้วครับเอ้ยเรียบร้อยสวยเลยตั้งโต๊ะครับมาปั๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ นี่โต๊ะครับแล้วก็สร้างเตาเผา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว easy เตาเผาแล้วก็เผา นี่ ใส่ไม้เข้าไป อืมใส่แม่งหมดเลย โอเคแต่ไม้จะหมดแล้วอ่ะ เราต้องไปตอนเช้าอยู่เราก็ไปตัดดีกว่าแต่ตอนกลางคืนแม่งไปตัดไม่ได้ เออเร่งมือครับเชฟต้องมีไม้สักร้อยอันไปขั้นต่ำอะ อะไรอะแมงวันเหรอ ตัวโคตรใหญ่ อืม เรามีไม้กี่อันแล้ว สิบเก้าอันเองเหรอทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะเฮ้ยตรงนี้ก็ถ้ำครับว้าวแต่ว่าตรงนี้ไม่มีลาวาว่ะขอเข้าไปเช็คดิมีธงมีถ่านไหมโอ้โหมันเยอะจังวะมันคืออะไรดินเหนียวเหรอ copper What does mean บอกโอ้ โอ้มีแค่สองอันเฮ้ยไม่ใช่โอ้สี่อันหรือเปล่าเฮ้ยมันจะเข้ากลางคืนแล้วนี่ว่ะเดี๋ยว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 ขอเวลาให้ผมสักแป๊บขออนุญาตขนนี้ก่อนครับมันจำเป็นจริงๆเฮ้ยเฮ้ยทางออกถ้ำทางไหนวะทางนี้ นั่นไงแสงสว่าง เฮ้ยมันเข้าห้าโมงเย็นแล้วจะค่ำแล้วเดี๋ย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 วใจเย็นพี่ชาย แล้วถ้ำเราไปทางไหนวะ ไปเว้ยไม่อยู่แล้วอืมโอเคโอเคเอ่อข้ามไม้ก่อนอ้าวสวย เสียงสะท้อนกล้องเชี่ยน่ากลัวว่ะ เอ้ยปิดไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บทำประตูตรงนี้ ทำประตูทำประตู เร็วกว่านี้ครับเชฟ อืม โอเคกูรอดตายแล้วเว้ยปั๊บอ้าวแล้วก็ทำที่เก็บของมาสวยว่ะวันแรกนะเนี่ย มีแทบทุกอย่างแล้วอ่ะอืม โอเค มาแต่ไหนนี่ pickaxe เหล็กของเราไม่ใช่ pickaxe เหล็ก pickaxe copper ไก่หายหนังไก่หายแป๊บนึงเออ เอา copper ออกก่อนเอาไก่เข้าไป ปั๊บปั๊บแล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ยทำ pickaxe เอ้า copper มันเอาไปทำอะไรวะ copper มันทำ pickaxe ไม่ได้เหรอแล้วมันเอาไปทำอะไรอ่ะมีประโยชน์อะไรนี่มันทำ pickaxe ไม่ได้ครับ no ไอเชี่ยหลอกกูเสียงอะไรวะรู้สึกไม่ดีเลยวะเหมือนได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย ปักไว้ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงใครเนี่ย เฮ้ย พี่ไม่รู้จักน้องนะน้อง เดี๋ยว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  ตีฟรีตีฟรีตีฟรี อืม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  โอเค โอ้ อะไรนะ เฮ้ยมึงลูกหลานใครวะ พี่ขอกินแอปเปิลก่อนได้ไหม อ้าวผีน้ำ เฮ้ยมันมีผีน้ำด้วย จริงด้วยว่ะมันคือผีน้ำเฮ้ยเฮ้ยมันกรอกกรอกกรอกมันโกนใส่ผมเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ โกนเสียงดัง รบกวนการนอนคนอื่นนะมึงเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ข้างล่างหมดเลยว่ะผีตัวอื่นอะ มีไอ้นี่ที่อยู่ใกล้ๆเราที่สุด มา ไอ้หนุ่ม ผีน้ำที่รอคอย อ่าเสิร์ฟทางให้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยปลาปิรันย่าก็มาวะ อืม ปลาปิรันย่าก็มามาทุกเพศทุกวัย ไหนวะโอ้ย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 ตีแรงปลอดภัยครับสบายใจหายห่วงจะเช้าแล้วเดี๋ยวผมลองวิ่งหาถ้ำก่อนมันต้อง <tsk> มีถ้ำวะ ถึงจะหาเหล็กหาอะไรเงี้ยได้ง่าย เฮ้ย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  เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรหลอกหลอนวะเย็ดไหมนี่ลิ้นพันกันแล้วกลัว อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นต้นไม้ใช่ไหม เฮ้ย ที่นี้สวยเหลือเกิน ต้องไปดูเป็นโรคอะไรไม่รู้ ผมต้องพกพกไม้ตลอด ผมจะไม่ว่ายน้ำ เพราะว่าถ้าว่ายน้ำปุ๊บแล้วเราเจอแล้วเราหนีไม่ทัน แน่นอนว่าผีที่มันอยู่ในน้ำมาตลอดชีวิตมันต้องเร็วกว่าเราอยู่แล้ว ดูนั่นสิ คุณคิดว่ามันเป็นเต่าธรรมดาหรือไม่ เพราะว่าไม่ มันน่าเป็นเต่าที่สามารถกัดเราตายได้ โลกใบนี้ไม่มีอะไรธรรมดาอยู่แล้ว รู้หรือไม่ นี่คือความจริงอันโหดร้าย อืม อืม โอ้ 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 เย็ดแม่เอ้ย โอ้ย เฮ้ย ปลอดภัยอยู่ โอ้ creeper แล้วมันเอาไปทำอะไรวะ ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย อืม เสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย อืม ยังไงต่อ อืม รู้สึกไม่ปลอดภัย เราจะฆ่ามันใช่ไหม ใช่เรื่องไหมวะ เฮ้ย พี่ชาย เราเป็นมิตรกันใช่หรือไม่ We friend man เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย หายไปแล้ว เจ็ดไหม เออ โอ้โอ้โว้โว้โว้ ไอ้เหี้ย อือ อ้าว ตีฟรี ฮึบ ฮึบ โอ้โห เย้ย หัวใจกูจะวาย สมองกูลั่นตึ๊บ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 เร็ว สบายมากครับ สบายมาก แค่เซิร์ฟเซิร์ฟ แถวนี้เงียบจังเลย มีแต่ถ่าน มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ นอกจากหมูหมากาไก่ก็ไม่มีเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย แตงโม อืม อืม เออ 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 โอเค สบายสบาย โอ้ อดตายแล้วเรา เอ้ย อดตายเหี้ยอะไรล่ะ รอดตายแล้ว มีแตงโมให้กินด้วยครับ อืม เยอะ เยอะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ อืม โอ้กูรักเกมนี้จริงๆ หกสิบสี่อัน โอ้ เอ้ย ยัง โอ้โห ยัง โอ้โห ได้อีกเยอะ ได้อีกเยอะ อืม อืม ขวานกับ pickaxe เราจะพังแล้วอ่ะ พังแล้ว พูดปุ๊บพังปั๊บ มีอะไรอยู่บนต้นไม้ไหม รู้สึกว่ามันจะมีนะ มันมีนก นกแก้ว นกแก้วที่ไม่ได้ทำมาจากแก้ว อะไรเขียวๆอ่ะ เฮ้ย อะไรเขียวๆฟ้าๆวะ ต้องไปเช็คดูครับ เอ้า แล้วสีเขียวหายไป เหลือแต่สีแดง เมื่อกี้กูพูดฟ้าหรือว่าแดงวะ อ้าว รอดตายยาวแล้วกูทีนี้ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว นั่นเหรอ เฮ้ย ปราสาท ปราสาทที่ไม่ใช่โลก แต่ว่าเป็นปราสาทที่เป็นสิ่งก่อสร้าง โอ้ แล้วข้างในมีอะไรนี่ เตรียมบล็อกให้พร้อม อืม น่าสนใจจริงๆ แล้วก็มีเสียงเร้าใจ แล้วก็มีเครื่องเล่นดนตรี เสียงอะไรใครโกนวะ ฮะ อืม มันกรอกกรอกอะไร ผมมาแล้ว อืม แล้วทางเข้าคือทางไหนวะ ทางนี้เหรอ โอ้นี่ไง โอ้ นี่คือทางเข้า แสนลึกลับ อืม ขอชมสิ ข้างในมีอะไรอะ่ะ มีกล่องสมุด แล้วก็มีเสียงแบ ไม่ใช่เสียงแกะนะ เสียงผี ผีร้องแบ อันนี้อะไรอะ่ะ กดแล้วได้อะไรนี่ เป็นรหัสลับเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย มี เฮ้ย เราคือมิตรภาพใช่ไหม นี่ไง เอาอันนี้มาแลกของได้ อ๋อ ฮะ ขโมยได้ไหม ขโมยได้ด้วย สวยเลย มีอันนี้ด้วยที่อัพอาวุธ โอ้โห แจ๋วอ่ะ อ้าว เสร็จโจร ขออนุญาตขอเตียงนายแล้วกันเพื่อน นายไม่น่าได้ใช้หรอก เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮึบ โอ้ ที่เดิม แค่นี้เหรอ เดินมาเอาเตียงแล้วก็กลับ เออ ก็ดีเหมือนกันครับ ได้ของฟรี ผมจะบอกอะไรให้วะ ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้ ข้างบนมันขึ้นไปได้ปะเอ้ย ขึ้นได้วะ อืม อืม โอเค มีอะไรอ่ะ ลอง craft pickaxe ขุดลงไปได้ เออ เดี๋ยวผม craft pickaxe pickaxe ขุดลงไปดู โต๊ะ craft เรานี่เยอะเนาะ มันมีภารกิจแบบสร้างโต๊ะ craft ครบหนึ่งพันอันไหม ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแต่ก็อยากรู้อะ ขุดเข้าไป เฮ้ย นี่ไง มีอะไรไม่รู้แต่ว่ามีไฟ ช่วงนี้พี่ยาจกว่ะ พี่เอาขอเอาหมดทุกอย่างเลยแล้วกัน โห ความลับว่ะ มันคือไฟแสงสีว่ะ เอาไปประกอบบ้านได้เลยเนี่ย เอามันก็ที่เดิมนี่ว่ะ มันจะเดินติดเราทำไมอ่ะ มันมีของอะไรดีๆวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ recorder เอาไว้ทำไม เอาไว้อัดคลิปเนี่ยเหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่ว่ะ เราฆ่ามันได้ปะวะ เราจะไม่โดนมันฆ่าใช่ไหม ต้องลองแหละ อย่างนี้ อืม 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 ฆ่าเราได้อะไร เงียบกิ๊บไม่เห็นได้อะไรเลย เราขุดอันนี้ไปด้วยดีกว่าวะ เฮ้ย ผมได้ใยมาวะ นี่ก็สวยเลยดิ เพราะว่าใยนั้นจะทำให้เราตกที่สูงไม่ตาย เดี๋ยวจะโชว์ ฮึบ เป็นไงอะ แต่ว่าใช้ค่อนข้างจะจำ โอ้ ชิบหายแล้ว ค่ำแล้ว จำทางกลับบ้านไม่ได้ด้วย ว้าว เฮีย จำทางกลับบ้านไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ งั้นก็ต้องสร้างบ้านใหม่ เออ ไม่น่าเลย อะไรแดงๆสามตัวอยู่ข้างหน้าเราวะ เดี๋ยวผมเพิ่มบล็อกก่อน บล็อกไม่น่าจะพอใช้ โอเค อะไรแดงๆอยู่ข้างหน้าเรานี่ เฮ้ย พระจันทร์ตกดินแล้ว โอ้เชี่ย แล้วเราอยู่ในป่าคนเดียวโดดๆเดียวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมโดดไม่ขึ้นวะ เกิด โอ้ ตกใจหมด เฮียหน้าตัวเอง ทำไมผมโดดไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้น มีคนมาขัดขา เฮ้ย สร้างพื้นที่ ขยายอาณาเขต เราตั้งนอนได้ไหม ตั้งเตียงนอน เอ้ย ตั้งเตียงนอน ตั้งเตียงนอน อ้าว นอนได้ครับ โอ้ อะไรไม่รู้ว่ะ เต็ม โอ้โห creeper มี creeper หลากสี อืม ต้องใช้วิชาทาซาน ใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ เออ ไม้ก็เริ่มหมดแล้วครับ อืม ห่อเหี่ยวเหลือเกินเว้ย ชีวิตตอนนี้ เฮ้ย มันเสียงเหมือนมีตัวอะไรขุดอะ โอ้ ชิบหายแล้วกู เฮ้ยหมู อืมโอ้โอ้ โอ้ตายแน่กูตายแน่พี่น้อง กูติดพิษ โอ้ creeper สีเทาก็มาโอ้เยียดแหม มาทุกสายพันธุ์ มันไล่ตามไม่หยุดเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวเลือดก่อนพี่ชายใจเย็น อู้ <laughs> อะไรวะนะต้องไปจากที่นี่โดยด่วนเฮ้ยผมเห็นที่สร้างบ้านแล้วแล้วเห็นนั้นไหมนั่นแหละครับคือที่เราจะไปสร้างกระปีตำกระเป๋าเต็มกระปีตำกระเป๋าเต็มอีกแล้ว เฮ้ย เหมือนผม เฮ้ยจริงใช่ไหม นี่คือถ้ำครับ ที่ที่จะทำให้เรานั้นเจริญแต่มอดแบบนี้เราควรไปอยู่ในถ้ำเหรอแต่ว่าผมชอบอยู่อ่ะมันหาของง่ายไง อ่าใครจะห้ามเราได้วะนอกจากตัวเราเองอ่ะ ไม่มีแล้วอ้าวมาแล้ว บ้านหลังใหม่ของเรา เฮ้ยเพชรใช่ไหม ไม่ใช่เพชรคืออะไรอ่ะ stone มัน creeper เนี่ยผมไม่รู้ไปทำอะไรได้เหมือนกันเว้ย อ้าว ผมว่ามาแล้ววะ อืมอนาคตเราเริ่มไกลแล้ววะ มีฐานตรงนั้น ถึงไหมไม่ถึง ฮึบ โอเค creeper ไอ้พวกนี้มันเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย ถ่านยังมีประโยชน์ช่วงนี้ช่วงเช้าไม่ต้องกลัว ฟี โอ้โคตรเป๊ะ เชี่ยโคตรเสียเลยวะ แหม ลงมาแล้วยังไงต่อเฮ้ยได้เหล็กแล้วเว้ย เฮ้ยแม่มึง เฮ้ยแม่มึง เฮ้ยโคตรเยอะเดี๋ยวพี่ชาย อืม อืม อือ อือ เฮ้ยโหสามตัววะได้อยู่ อุตส่าห์เจอเหล็กเชี่ยแต่มันโง่ครับมันขึ้นมาไม่ได้มันโง่โอ้โหมีสมองแล้วไม่ใช้เออมันไม่มีสมองนี่หว่ามันเป็นซอมบี้อย่าต่อยกูนะมึงตกนะโอเค สวยงาม รีบเอาเหล็กด่วนๆเออในมากี่อันได้ pickaxe แล้วอันนึง ยอดเยี่ยม ที่สุดไอ้น้องเสียงซอมบี้เต็มหูเลยหูซ้ายหูขวาแบบเบอร์เบอร์เหมือนแบบนอนน้อยอ่ะมันบอกว่าเบอร์หาเหล็กเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยว craft pickaxe ก่อนอ่าได้ pickaxe แล้วสวยงามสามอันปั๊บปั๊บได้เกาะยังอ่ะได้รองเท้าแล้วหมวกต้องใช้กี่อันหมวกต้องใช้ห้าอันเอาเกาะก่อนไหมนี่ไงเกาะสองสี่หกแปดอัน ไม่พอว่ะมีเท่าไหร่มีห้าอัน ห้าอันเอาอะไรก่อนดีถังน้ำหมวกเกาะหมวกบวกสองบวกห้ากางเกงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทำไมมันใช้เยอะจังเลยวะ เอาหมวกก่อนก็ได้ไป ห้าอันได้หมวกอันหนึ่งอย่างน้อยมีกันหัวแตกก็ยังดีครับอ้าวได้หมวกแล้ว พัฒนาเร็ว อืมอืมเออ เออเออ เฮ้ยเหมือนกูเห็น creeper อะไรไม่รู้ เออ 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 เฮ้ยเฮ้ยตายยากใช่ปะเข้ามา เข้ามา อืม อีกทีนึง เฮ้ย อ้าว สวยงาม creeper วะน่ะ ทำไมสีแปลกๆ อืม เสียงอะไรวะ รู้สึกไม่ปลอดภัย อ้าวเหล็ก สวย จะไม่มีใครเข้าหลังผมใช่ไหม อย่าเกอย่าเพิ่งมาเป็น อย่าเพิ่งมาเกแถวนี้ ขอร้อง เฮ้ย มัน เฮ้ย เหมือนมีอะไรตามมา เดี๋ยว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 กูต้องสร้างบ้านแล้ววะรู้สึกเหมือนมีอะไรมองเราอยู่เฮ้ย พระจันทร์ตกดินแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโลกแล้วกูทีนี้เอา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 ไงดี ใจเย็นพี่ ขอร้อง ขอเวลาผมทำบ้านก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม ประตู ประตูไม่มี สร้าง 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 สามอัน เอามาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ อ่ะ เอาชิบหายแล้ว โอเค แล้วก็มันมีแท่งไฟ นี่ ติดไฟ อ่า มา มีบ้านแล้วรู้สึกอุ่นใจปักตรงนี้ อ้าว พร้อมลุยแล้ว ลืมเผาเหล็ก แต่ว่ามีสองอัน เดี๋ยวค่อยเผาอ่ะ มันมันมันเหมือนมันมีเสียงอะไรหลอนหูหลอนหูสักอย่างอะ เสียงแบบวิววิว เสียงอะไรวิววิววะ เฮ้ย ก็มาวะ กูทำใจแข็งสู้เสือแล้ว กูจะกัดเสือตายให้ดูโอ้ย เฮ้ย อ้าว มาแอบอะไรตรงนี้จ้ะสาวสวย อืม สามารถแล้ว ทำดาบหรือเกาะดี เฮ้ย เฮ้ย อ้าว โอ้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  โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่รู้แล้ว กูนอนแล้ว กูนอนแล้วจ้า อืม การใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ อืม เฮ้ย อู้ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย ทำไม creeper มันหลากสีจังวะ นึกว่าขนมเยลลี่ มีทุกรสชาติ มีทุกสี creeper แบบ skeleton เออโอเค เราจะไป Ender Dragon แล้วก็จะจบใน map นี้ให้ดูนะ แบบผีเนี่ยแหละ เออ ซีรีส์นี้เอาจบไง ต้องฆ่า Ender Dragon ให้ได้แบบตัวคนเดียว ไม่มีมิตรภาพใดๆทั้งสิ้น โอ้ เหล็กมาแล้ววะ เข้าสู่ยุคเหล็กโดยเร็ว แค่ part เดียวครับ part หน้าก็เข้าสู่ยุคเพชรไปเลย มีกี่อันแล้ว มีหกอัน ว้าวเหล็กเต็มไปหมดเลยวะ ดีดี เอ ทำไมมันกว้างจังเลยอ่ะ เฮ้ย ปลาหมึก เหล็ก ว้าว ผมจะไปทุกที่ที่มีคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ โอ้โอ้ คนขายน้ำผึ้ง เฮ้ย ไอเชี่ยแม่งมาโคตรเร็ว โอ้โห เลือดแม่งโคตรเยอะ ไอเชี่ย อืม อืม ผมเดินหนีไม่ได้ โอ้ พระสงฆ์พระพุทธพระธรรม โอ้ โอ้ อีกนิดเดียว โอ้ เย็ดแม่เชี่ยเอ้ย กูไปทางไหน เอาไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย ไม่รู้หรอกกูวิ่งแล้ว เหล็กได้มาโคตรเยอะยังไม่ได้ไซส์เลยอ่ะ มันอยู่ไหนวะ นี่ไงมัน สับของแบบรวดเร็ว อือ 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 โอเค โอ้ย กลับไปเอาเพชรไปไว้ก่อน แล้วก็ เอ้ย เอาไป เอาทองไปเผา เอ้ย เอา เอาเหล็กไปเผา เออ ลิ้นเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอาเหล็กไปเผาแล้วก็คราฟชุดเกราะก่อนเว้ย อ่า ปั๊บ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  อ้าว ได้เกราะแล้ว แล้วก็ต่อไปก็เป็นดาบ ไม้หมด ไอ้เหี้ย เราต้องขึ้นถ้ำไปเอาไม้ หืม มันคืออะไรอ่ะ ฮะ โอ้ มันคือหอย มันคือปู โอ้ โอ้ ตี ตีเองเจ็บเอง ขอโทษครับพี่ โอ้ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ เออ มันวิ่งช้า รอดตายไป เข้าทางนี้ เออ ประตูละ เฮ้ย ผมเอาประตูมาปิดด้วยดีกว่า นี่ครับ แล้วปิดประตูตรงนี้ เออ โอ้ย สวยเว้ย แม่อัจฉริยะจริง ได้ทองมาแล้ว แต่ว่าไม้หมดว่ะ ใส่ทองเพิ่มสองครับ ผมแยกชิ้นส่วนไม้แป๊บนึง กล่องเก็บของเพิ่มอีกสักอันนึงแล้วกัน อ่า แตงโมเหลือหกสิบสี่ กินได้อยู่ยาว มีเหล็กสิบเอ็ด สิบเจ็ดอันครับ ครบเซตได้พอดี เดี๋ยวว่าเราต้องคราฟดาบก่อน คราฟดาบ มับเขาให้ แล้วก็เรามีหมวกแล้วใช่ไหม เราคราฟรองเท้า กางเกง ปั๊บ เอ้า ครบ ปั๊บ ปั๊บ นี่ กลางคืนแล้ววะ มาเว้ย สู้ตาย เราต้องสร้างโล่ด้วยนี่หว่า ไม่มีโล่นี่อยู่ยาก ทางนี้ไม่เคยไป เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ซอมบี้ ตัวแค่นี้ เฮ้ย เหล็ก อ้าว สวย จัดการมันก่อนเลย ฮึบ นี่ นี่ อืม สามทีพอ พี่มาเต็มสูตร พี่ไม่แพ้แล้ว เราไปตายตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ เออ ผมจะไปฆ่าไอ้คนที่ฆ่าผม จะแก้แค้น เฮ้ย นั่นเหล็กใช่หรือไม่ ใช่แล้ว อ้าว สวยเลย อืม เฮงเฮงเฮง แต่มันมีแต่เหล็กแท้วะ ไม่มีอย่างอื่นเลย อันนี้ก็ไม่ใช่เพชรนะ อันนี้ตะไคร่น้ำ แวบแวบ เฮ้ย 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 ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย อ้าว เหล็กรัวๆ มาแก้แค้นแล้ว พี่ชาย part นี้เหล็กเยอะว่ะ กี่อันแล้วเนี่ย เหล็กยี่สิบสี่อันน่ะ โอ้โห รวยครับ รวย เราสามารถขุดตรงนี้ทะลุไปบ้านเราก็ได้นี่หว่า เออ เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ เสียงเพลงอ่ะมันเป็นตองแต้งตองแต้งตองแต้งอ่ะใครแม่งขายไอศครีมตอนนี้เอ่ย ไม่กินนะครับไม่หิวโตแล้วครับ โอ้เสียงเพลงอย่างนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยแม้แต่น้อยเอาหินก่อนเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่มึงตายโอ้โหตัวโอ้โหโอ้โหพ่อมึง โอ้ โอ้ อุ้ย หมาก็มาโอ้โห กูจะทำยังไง บอกกูทีโอ้เหล็กเยอะชิบหายตรงนี้เราจะไปจากตรงนี้ไม่ได้ เราต้องสู้อย่าถอย เอ้ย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 มีคนตกโอ้โหมันยิงกูตกลงมาเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ยิงกูจากทางไหนเนี่ยโอ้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 ยโหไอ้เหี้ย กูก็ว่าอยู่เสียงอะไรแล้วตรงนี้แม่งของโคตรเยอะเราจะทิ้งไม่ได้ โอ้ยเราจะไปตรงตรงนี้ไม่ได้ครับ เมื่อกี้เห็นทองด้วยอ่ะ มึงมาวะ นี่ เลือดหกสิบอ่ะทั้งหมาป่าทั้งอะไรไม่รู้มันโดดขึ้นมาไม่ได้เว้ยถ้ามันไม่มีบล็อก มันต่อบล็อกไม่เป็นหรอกมันโง่เออ อืมอืมอืม มาวะ เออ เหลือหมาตัวนึง อู้ดูเหล็กดูทองโคตรเยอะอืม อืมสวยอ้าวรอดแล้ว ยอดเยี่ยม มึงใช่ไหม support เหรอ หืมหืม หืม หืมทำไมมันยิงแรงจังเลย โอ้เชี่ยจะแตก เด็กโคตรเยอะปล่อยไม่ได้ตรงนี้สมบัติชัดๆอืมโอ้โหโอ้ตกใจหมด ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้เสียงเพลงยังไม่ไปเลยอ่ะโอ้รู้สึกไม่ดีเลย นี่คืออะไรไม่รู้ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่รวยที่สุดครับการลงทุนมีความเสี่ยงโอเค ผมเห็นทองอยู่ตรงไหนวะเมื่อเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงอีกแล้ว ขอหิวเลือดก่อนได้ไหม เราต้องกลับบ้านให้ได้ เฮ้ยโอ้โหโอ้ โอ้โหมึงโดดมาลงกับกูเลย ไอ้เฮียนี่อันนี้ตอนกลางคืนเนี่ยเพลงเงียบแล้ววะ อ้าวโอ้ ดูดิจะหนีได้ไงอ่ะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาใหม่อ้าวเจออีกแล้วโอ้โห โคตรรวยอูฟูครับทีนี้มีเหล็กใช้ไม่จำกัดแล้วต่อไปก็ต้องเป็นเพชรเป็นทอง ผมเห็นทีไรผมก็นึกว่าเพชรแต่มันไม่ใช่นะมันคืออะไรไม่รู้อ่าถึงบ้านสุดที่รักแล้วแล้วต้องไปหาอาหงอาหารมาเพิ่มอ่ะเพราะว่าเรากินแตงโมเงี้ยมันฟื้นฟูเลือดไม่ทัน พอเข้าใจอารมณ์ไหมเอออู้ห้าสิบสี่ โอ้ดิซิต what the fuck เจ็ดแมมฮะ อันนี้ มี damage ด้วย damage สี่ damage ว้าว เท่แท้วะโหดูดิ อาวุธอย่างอื่นอะต้องจัดซะแล้วนี่ ดาบหกสิบสี่ damage แปดจุดสอง damage อันนี้น่าจะแรงสุดแต่ว่า attack เบา เฮ้ยอันนี้แรงสุดว่ะนี่ไงโอ้โห หวานเจี๊ยบได้อาวุธใหม่แล้ว ฮึบฮึบ ยังไงอย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บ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 โอ้โหมาแล้วโอ้ดูมันยกขึ้นมา โหโคตรช้าไม่อยากเชื่อนี่กู craft อะไรมาวะเนี่ย ไม่เป็นไรเราเหลือๆครับ หา attack speed แบบเยอะๆดิ damage เยอะ attack speed เยอะอันนี้คือโล่นี่คืออะไรไม่รู้ นี้ห้า attack speed นี่ครับครับโล่ใช้ไม้สี่อันแล้วก็เหล็กหนึ่งโอ้ ไม้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหล็กหนึ่งโอเคโอ้ได้ armor มาแล้ว เกาะนั่นเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ใส่นี่ปั๊บอ้าว โล่มาแล้วในที่สุดได้ยินเสียงอะไรไม่รู้วะ นะขอเก็บของแป๊บนึงนี่ช่วงกลางวันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้าเชี่ยกูติด โอ้ยโอ้ย โอ้ย อู้เหี้ย ปิดประตูด่วนๆโอ้แม่งอาวุธผมไปแล้วต้องออกไปสู้ โล่กูยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะเมื่อกี้มันอะไรอ่ะฮะเอาละครับสำหรับ part นี้เราขอจบเว้นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็จะมาต่อ part หน้าก็จะเข้าสู่ยุคทองอ่ะยุคนี้ก็ดูของครบโอ้โหแค่ part เดียวเนี่ยเจอกัน part หน้า